บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อยากเป็นที่ยอมรับห้ามทำแบบนี้เป็นธรรมชาตินะครับที่คนไม่ชอบที่จะให้ใครมาด่าทอมาตำหนิมาว่าแบบเสียหายหรือเป็นการนินทาขณะเดียวกันคนก็ชอบให้คนพูดถึงเราในแง่ที่ดีมีคำชมเชยมีคำสรรเสริญอะไรต่างๆอันนี้เป็นธรรมชาติของคนในขณะที่ islam ก็สอนว่าเราอย่าได้หลงในคำชมเชยของคนอื่น ให้เราทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็อย่ามี อย่าให้คำพูดที่ไม่ดีของคนอื่นมามีอิทธิพลเหนือชีวิตของเราแต่ปฏิเสธไม่ได้เช่นกันว่าคนก็ชอบให้คนอื่นเนี่ยพูดถึงในสิ่งที่ดีแล้วนี่เป็นดุอาของนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามที่ท่านได้กล่าวขอนะครับว่าวะญะอัลลีลิซานะซิดกินฟิลอาคิรินโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้ฉันถูกกล่าวถึงในคำพูดที่ดีจากคำพูดของคนอื่นด้วยเถิดหมายถึงว่าคนอื่นพูดถึงฉันในแง่ที่ดีแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ตอบรับคำพูดของนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามดังนั้นเราที่จะรู้สึกว่าเราชอบให้คนกล่าวถึงเราในแง่ดีพูดถึงเราในแง่ดีอันนี้เป็นธรรมชาติของคนแต่ หลายคนใช้วิธีการผิดเวลาต้องการจะให้ใครยอมรับหรือชื่นชมหรือชื่นชอบเรา วิธีนี้ห้ามทำเป็นอันขาดนั่นคือการพยายามทำสิ่งใดเอาใจผู้คนจะเป็นคนหนึ่งคนจะเป็นกลุ่มบุคคลหรือจะเป็นการทำเอาใจคนหลายๆคนหรือกลุ่มหลายๆกลุ่มก็ตามเพราะ มันไม่สามารถเป็นไปได้ อย่าว่าแต่ใครนะตัวเราเองเนี่ยบางทีวันนี้เราคิดแบบนี้รู้สึกแบบนี้อีกวันหนึ่งเราเปลี่ยนใจสิ่งที่เคยชอบวันนี้ในอีกวันหนึ่งอาจจะไม่ชอบก็ได้แล้วจะเอาภาษาอะไรกับคนอื่นที่มีหลากหลายถ้าเราพยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อเอาใจใครบางคนแล้วสุดหรือคนบางกลุ่มแล้วเนี่ยสุดท้ายเราจะไม่สามารถทำเอาใจใครได้เลย อันนี้พอพูดถึงตัวแบรนด์หรือตัวสินค้าถ้าคุณไม่สามารถตอบโจทย์กลุ่มเฉพาะของคุณได้บอกสินค้าของคุณใครสำหรับใครสำหรับทุกคน มันเท่ากับคุณไม่สามารถตอบโจทย์ใครได้เลยดังนั้นชีวิตของเราเช่นเดียวกันอย่าทำ สิ่งใดความดีหรือทำอะไรเอาใจคนอื่นเพราะสุดท้ายแล้ววันนี้เขาอาจจะชอบอีกวันหนึ่งเขาอาจจะไม่ชอบคนนี้อาจจะชอบอีกคนนึงอาจจะไม่ชอบเพราะเราสุดท้ายเราจะเหนื่อยเอาแล้วทำยังไงล่ะ วิธีที่จะทำให้เราเป็นที่ยอมรับ ของคนอื่น ไม่ใช่การไปตามหาความต้องการความพอใจของคนอื่น บางคนชอบเกรงใจก็เลยทำให้คนนี้พอใจคนนี้ไม่พอใจก็เลยต้องทำให้คนนี้พอใจอีกคนนึงไม่พอใจก็เลยต้องทำให้คนนี้พอใจสุดท้ายแล้วเราจะเหนื่อยเองและวิธีการถูกต้องคืออะไรครับคือการทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอใจ ทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเรามีหะดีษกุดซีบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ว่าเมื่ออัลลอฮ์รักใครแล้วอัลลอฮ์จะเรียกจิบรีลมาแล้วบอกว่าข้ารักเขาเจ้าจงรักเขาเถิด แล้วจิบรีลก็จะรักชายคนนั้นหรือคนคนนั้น แล้ว จิบรีลก็จะเรียกบรรดาชาวชั้นฟ้าบรรดามาลาอิกะฮ์ทั้งหลายบอกว่า อัลลอฮ์รักเขาคนนี้ พวกเจ้าจงรักเขาเถิดและสุดท้ายคนนั้นจะเป็นที่ยอมรับของคนบนหน้าแผ่นดินนี่คือวิธีที่ถูกต้องหรือเป็นวิธีลัดที่จะทำให้คนอื่นเขายอมรับในตัวเราไม่ใช่ไปแสวงหาการยอมรับจากคนอื่นแต่คือการทำให้ตัวเราเป็นที่รักของอัลลอฮ์เป็นที่ยอมรับของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสุดท้ายแล้วคนอื่นก็จะยอมรับเราแม้บางทีเราอาจจะทำอะไรบางอย่างให้เขาไม่พอใจหรือไม่ได้ทำตามใจใครบางคนก็ตามใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นเนื้อหาที่ดีฝากแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆด้วยครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์